ในที่สุดกองทัพ Russia ก็รับมอบเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำใหม่ล่าสุดที่ชื่อเบลโกรอดถือเป็นเรือดำน้ำที่มีความยาวมากที่สุดในโลกแต่ที่กองทัพ Russia ภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งความก้าวล้ำคือโดรนใต้น้ำติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ซึ่งเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ถูกติดตั้งเข้าไปในเรือดำน้ำลำนี้และจะเปลี่ยนสงครามใต้ทะเลไปอีกขั้นโดยเฉพาะโดรนใต้น้ำที่ติดหัวรบนิวเคลียร์ อานุภาพสามารถทำลายได้ทั้งทวีปและระเบิดแยกแผ่นเปลือกโลกทำให้เกิดสึนามิถล่มเมืองเป้าหมายได้ แบบแยกไม่ออกว่าเกิดจากภัยธรรมชาติหรืออาวุธนิวเคลียร์ใต้ท้องทะเลกันแน่ ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรวันนี้เรามาติดตามกันครับ เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นเบลโกรอดได้รับการส่งมอบให้กับกองทัพ Russia อย่างเป็นทางการ พร้อมเข้าประจำการในกองเรือแปซิฟิกของ Russia และถือเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำล่าสุดที่จะปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนใต้ท้องทะเลทั่วทุกมหาสมุทรของโลก โดยมีภารกิจหลักคือยามเฝ้าผลประโยชน์ใต้ท้องทะเลและสอดแนมทุกความเคลื่อนไหวในมหาสมุทรแปซิฟิก ทั้งนี้เบลโกรอดถือเป็นเรือดำน้ำที่มีความยาวมากที่สุดในโลกอยู่ที่ 184 เมตรต่อเรือแล้วเสร็จลอยลำครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายน 2562 จากนั้นเข้าประจำการกองทัพเรือ Russia เมื่อปี 2563 แต่เพิ่งจะมีพิธีการรับมอบอย่างเป็นทางการหลังผ่านโปรจากทุกการทดลองใช้งานโดยกองทัพเรือ Russia จะมีเรือดำน้ำแบบนี้อีก2ลำภายในปี 2570 หรืออีก 5 ปีข้างหน้า โดยเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์สามารถดำลงไปที่ระดับความลึกถึง 600 เมตรและสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงตั้งแต่ 30-35 นอตเมื่ออยู่ใต้น้ำหรือประมาณ 56-65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นความได้เปรียบและจุดเด่นที่เหนือเรือดำน้ำพลังงานดีเซลอย่างชัดเจน แต่ความพิเศษของนวัตกรรมเรือดำน้ำชั้นเบลโกรอดคือเป็นเรือดำน้ำที่ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งโดรนใต้น้ำแบบไร้คนขับและติดหัวรบนิวเคลียร์ได้หรือที่มีชื่อเรียกตอร์ปิโดพลังงานนิวเคลียร์โพไซดอนจำนวน 6 ลูก ซึ่งตอร์ปิโดนิวเคลียร์โพไซดอนสามารถแล่นใต้น้ำด้วยความเร็ว 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถแล่นข้ามทวีปในระยะทางไกลได้ถึง 10,000 กิโลเมตรความลึกระดับปฏิบัติการ 1 กิโลเมตรแต่ยังคงอยู่ในระหว่างการพัฒนาเพื่อให้สามารถทำลายกองเรือรบได้ทั้งหมด หรือทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิสร้างความเสียหายให้แก่เมืองชายฝั่งต่างๆที่สำคัญอันตรายของอาวุธชนิดนี้คือโดรนโพไซดอนสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์น้ำหนักสูงสุด 2 เมกะตันเพื่อทำลายฐานทัพเรือของศัตรู อานุภาพของการระเบิดสามารถแยกแผ่นเปลือกโลกได้ทำให้เกิดสึนามิปนเปื้อนสารเคมีถล่มเมืองเดินทางเร็วพิสัยข้ามทวีปพูดง่ายๆสามารถทำลายอนุทวีปอเมริกาเหนือได้ทันที โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำ Russia เคยกล่าวไว้ว่าการพัฒนาเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งสามารถบรรทุกโดรนนิวเคลียร์และกระสุนปืนธรรมดาในระดับความลึกมากเดินทางด้วยความเร็วสูงสามารถโจมตีฝูงเครื่องบินรบป้อมปราการชายฝั่งและโครงสร้างพื้นฐานของเป้าหมายได้โดยยกย่องให้เป็น1 ใน 6สุดยอดอาวุธของ Russia ขณะที่พลเรือเอกนิโคลาย เยฟเมนอฟผู้บัญชาการกองทัพเรือ Russia ระบุว่าเรือดำน้ำลำนี้เปิดโอกาสให้ Russia ได้ดำเนินพันธกิจการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และปฏิบัติการกู้ภัยในพื้นที่ห่างไกลตามมหาสมุทรหลายแห่ง ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญชาติตะวันตกให้ความสนใจสมรรถนะของเบลโกรอดที่สามารถติดตั้งตอร์ปิโดนิวเคลียร์โพไซดอนโดยสถาบันทางกองทัพเรือสหรัฐขนานนามเรือดำน้ำเบลโกรอดของ Russia ว่าเป็นเรือดำน้ำวันโลกาวินาศเพราะมีตอร์ปิโดนิวเคลียร์ขนาดเท่ากับรถบัสของโรงเรียน โดยเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำนี้เดิมได้รับการกำหนดรหัสว่าโปรเจกต์ 09852 ถือเป็นเรือที่อิงอยู่กับซีรีส์โปรเจกต์ 949A ซึ่งฝ่ายตะวันตกรู้จักกันในชื่อชั้นออสการ์ 2 ทว่ามีการดัดแปลงปรับปรุงลำตัวเรือขยายให้ยาวขึ้นเปิดทางให้เบลโกรอดสามารถบรรทุกพวกโดรนใต้น้ำยานกู้ภัยทะเลลึกตลอดจนเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กลงมาอย่างเช่น AS-31 โลชาลิสได้อีกด้วย นอกจากนี้ Russia ยังเพิ่งปล่อยเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำใหม่คาสโนยาร์ทดสอบทะเลครั้งแรกที่ทะเลขาวพร้อมอุปกรณ์ครบครัน และสภาพพร้อมออกทะเลในเดือนมิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา หลังจากนั้นเรือดำน้ำคาสโนยาร์จะเข้ารับการทดสอบและประเมินอาวุธที่นำมาใช้ในการทดสอบด้วย โดยคาสโนยาร์เป็นโครงการ 885M สร้างเรือดำน้ำลำที่ 3 ขณะเดียวกัน Russia กำลังออกแบบเรือดำน้ำชั้นใหม่ขึ้นมาทั้งชั้นที่ชื่อว่าชั้นคาบารอฟเพื่อใช้บรรทุกตอร์ปิโดโพไซดอนแต่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลโครงการลับนี้ ขณะที่สหรัฐกำลังอยู่ระหว่างการสร้างเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นโคลัมเบียขึ้นมาใหม่ แทนที่เรือดำน้ำขีปนาวุธนำวิถีชั้นโอไฮโอในกองทัพเรือสหรัฐที่จะเริ่มปลดประจำการปีละครั้งเริ่มแต่ปี 2570 โดยเรือดำน้ำชั้นโคลัมเบียลำแรกเริ่มก่อสร้างอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2513 และมีกำหนดเข้าประจำการในปี 2574 เพื่อสนับสนุนกองกำลังนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริการวมถึงโครงการเพิ่มท่อตอร์ปิโดให้กับการออกแบบเรือดำน้ำจู่โจมชั้นเวอร์จิเนีย ทั้งนี้ข้อมูลปลายปี 2564 สหรัฐยังเป็นผู้นำด้านการสั่งสมแสนยานุภาพใต้ท้องทะเล โดยมีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ล้วนๆ 68 ลำ โดยในจำนวนนี้ 51 ลำ ที่เป็นแบบจู่โจมรวดเร็ว เป็นเรือดำน้ำนักล่า ออกแบบเพื่อโจมตีเรือดำน้ำลำอื่นๆ ขณะที่เรือดำน้ำลำที่เหลือ จะบรรทุกขีปนาวุธนำวิถี บังคับทิศทางเข้าสู่เป้าหมาย และขีปนาวุธอาจติดอาวุธนิวเคลียร์ได้ ขณะที่ Russia มีเรือดำน้ำทั้งหมด 57 ลำ โดยเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ 36 ลำ ส่วนสหราชอาณาจักรมีเรือดำน้ำ 11 ลำ ทั้งหมดเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ด้านฝรั่งเศสมีเรือดำน้ำ 10 ลำ ขณะที่จีนมีเรือดำน้ำทั้งสิ้น 60 ลำ โดย 10 ลำเป็นการขับเคลื่อนพลังงานนิวเคลียร์ และเรือดำน้ำอีก 50 ลำ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้า นี่คืออีกหนึ่งจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของนวัตกรรมสงครามใต้ท้องทะเล ของบรรดาเหล่าชาติมหาอำนาจ ที่นับวันสถานการณ์ของโลกจะยิ่งขยายพื้นที่พิพาทออกไป ทั้งในท้องทะเล บนฝั่ง หรือแม้แต่ใต้มหาสมุทร